สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังกินน้อครับ
สอนก็บ่มีโซดเต้พี่พอ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังกินน้อครับมื้อนี้
ผัดปลากระป๋องครับ
ทำแหละเนี่ย
เหมือนผัดบ่ครับสัวเขาเอิ้นนี่แม่แนวใดล่ะบุวงทหารไทย
สร้างจำเป็น
กินแม่นโดดแล้ว
นี่เนาะครับ
ตายกินโดด
ชีวิตทหาร อันนี้เขาแรงหรือเขาเต่าครับ
เขาเขาแรงครับ
นี่นะครับปลากระป๋อง
เอาว่ากูย่านบ่
สวัสดีครับ อันเป็นจังไดน้อครับมื้อนี้
ทุกข์แห้งทุกข์แห้งทุกข์แห้งครับเด็กมันพันยาปะหน่อยอุ้ยอันยาเสียน
โอ้ยพันหอดยาเสียนทุกแห่งหลายบ่
ทุกข์หลาย
ทุกอย่างปากมอง
อันคิดจังไดครับมาเป็นทหารสองปีนี่
ครับก็คือจังหนึ่งกับมันเท่ครับ
เขาหาถูกตีเด้อ
แล้วก็
เป็นเป็นจังไดแหน่อันสองปีนี่ได้อิหยังแหน่ครับ
ครับบ่เป็นบ้ากับเมียปลาครับ
จนจอยเบิดเนาะครับเนาะ
จอยเองครับ
สูบยาพันเนาะครับ
สูบยาพันจนจอยครับสูบสูบยาพันจนจอยครับบ่ได้สูบยาซองครับ
ครับ
ครับ
ขอคำคมจักอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ เป็นทหารมันก็ดีครับอย่างหน่อยก็หูว่าสองปีเธอรอบ่ได้
ถ้าเมียบ่ปลาก็บ่จบหลักสูตรครับ
เนี่ยเขาคือเป้าหมายเงินล่อใจเสียเธอเพราะจนจบ
แก้วได้ขอสัมผัสเว้นนะครับ ถึงจะใส่เนาะครับนี่เอ้า ส้มถึงครับ เอ้า
เสียเส้น
เสียเสียนแล้วครับ
ตีละครั้งก็จะขาด
เอ้า
รุดลง
ไปหลายเติบแล้วครับ เอ้าอยู่ซื้อย่างมากก็เป็น
ยายมาจ้างดีๆเลย ฝาดแม่งพูพูดรุดโตลงปิ้งเลย เสียงดัง หมดเขา
นี่ครับ พวกคนที่ตัวเมียครับนี่ตอนนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับไอ้ต้นเลื่อน
แม็กตัวนึง
นี่ยินอยู่บ่ เมื่อหันนี้อ้ายโทรไป มันมันต่ำสายกับตัวโทรมาพอดี
เสียมันมันตัวเจ้า คุยสาวอยู่วัน